านอยู่ว่าสั่นพี่น้อง หมายความว่าจังไดนี่
นั่นหันก็ ออก
ฮะ
06ได้อยู่
เอ้าเมื่อกี้พ่อกระถือที่ โอ้ยหนูว่ามาบ่เห็นพ่อเด้บังหัน แม่นบ่
แม่น
อื
ไปขอปูนี่บ่พ่อถ้ามาโชคดีแท้
ม
ไปขอปูเฮานี่ล่ะดอนปู
ครับ
ค่ะ โอ้ได้เลขอยู่บัดติ
ได้เรียกอยู่
ได้จะไดมาจะไดพ่อ
ได้มันหันมันเป็น006ล่าง
ค่ะ อ๋อได้06ลาง
เอาก็ถือเบิดบ้านนะแต่ว่าไปหลายพุละ20 30 บาท
ฮะ ได้จะไดเกาะ
ได้พุละ30 40 บาทนี่แหละ
โอ้ได้มาจากไสคะ
ได้มาจากป้ายรถเขาแน่ก็มันเขาดอนปูจุดถูก
อื มค่ะ ได้มาจากหันมันบ่จากดอนปู่ตาเฮานั่นติ
ดอนปูตา
คนก็ถือหลายอยู่แม่นบ่คะ
ก็จะ คนถือหลายอยู่เป็น50 60คนเลยนี่ทั้งตำบลน้ำเขียวเฮานี่หลายอยู่
ค่ะ
พอได้เรียกกลับไปบอกเพิ่นเพิ่นก็เลยมีโชค
อันนี้ระวังนะมันลมขังอันนี้หมาขวด
บ่
ขามัน
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามือเลี้ยงปูวันที่14วันพุธ
ค่ะค่ะ
ขอปูไว้แล้ววันที่ รางวัลที่1อีก
อ๋อ
เท่านี้
ขอปูไปแล้ว
แต่ว่าซุ่มเขาลงสทลงนายกเทศมนตรี
อืม ค่ะ
เขาไปจุดธูปขอนั่นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
คันมันขึ้นเบอร์หนึ่งมันติเขาว่าท่านมันก็ขึ้นมาอยู่เช้านี่
อืม ค่ะ
ได้141
ค่ะ
หลานสาวน่ะไปจุดเช้านี่
ครับ
นั่งเกียบมันไปจุดขอก่อนนะ
ขอรัฐบาลเฮานี่บ่
ขอรัฐบาลนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสมัครได้ซุ่มทีมงานเบอร์หนึ่ง
อื
คันที่เขาคันเขาหันได้เลขหนึ่งนะว่าท่านเพิ่นว่าเช้านี่
ม อ๋อคันเขาก็คือขอให้ได้เลขหนึ่งนี่ละ
ก็เลยขึ้นมาบัดได้141
อ๋อ141 ว่าติค่ะ
เพิ่นไปบาให้มันเข้าสวทเพิ่น
ค่ะ
ทีมงาน
ค่ะ
นายกกับเบอร์หนึ่ง
ไปขอดอนปู่ตาเนาะพ่อเนาะ ก็มีหลายคนอยู่ดอกไปขอเนาะเพราะว่าปู่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ซุ่มทีมงานเบอร์สอง บ่ได้ไปขอเขาเจ้าบ่เข้าไปเขาเจ้าบ่เสียดอกว่าซั่น
อ๋อมีแต่เบอร์หนึ่งเสื้อ
มีแต่เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
บางเขาลงพยาบาลนั่นก็ เขาไปขอให้เบอร์หนึ่งเขาก็เขาอยู่ได้ล่ะ
อืม ผู้ใหญ่บ้านก็ได้พร้อมบ่ไปขอปู่นี่
ได้ บางวันที่20 29อ่ะ
อ๋ออันว่างหันน่ะไอ้ได้ยินแต่ว่าไปขอ
27
ว่าให้เขาผู้ใหญ่บ้าน อยู่ดอนปู่ตา
นี่เขา
บัดนี้ขอก็เลยได้แม่นบ่พ่อ
ได้ผู้ใหญ่บ้าน
แสดงว่าไอ้ดอนปู่ตาเฮานี่ของานได้งานขอโชคได้โชคบ่พ่อขอเงินได้เงินบ่
ได้จ้ะ มือเด็กน้อยมีเฮ็ดที่ดินเขาก็
คนละค่ะ ค่ะ
เขาผู้ก็บอกว่าสั่งนี่ท่าน
ครับครับเดี๋ยวผมมาเลย
คือหลายหัวอยู่นี่
อิหยัง
มาตัวหนัง
อ๋อเป็นหยังนั่นนี่ก็ได้ค่ะเอาเว้าต่อเลยพ่อ FC ฟังอยู่
มานี่ก็เลยเขาเจ้าก็เลย ขอไว้นะมันเลยเขา
ค่ะ
ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ช่วยว่างั้น
โอ
ก็เล้ยว่าสิหาแนวมางานให้วันที่14
แสดงว่าประสบความสำเร็จเพิ่นเมตตา
มานี่ก็เลยว่าไปนี่ไป ไฟไหม้จับก็เลยไปต่อน้ำไว้แต่เลี้ยงปูครับไปเกียรติเขาว่าที่มีหมอลำมาฉลองให้ปูว่าซั่น
โอ้ไปขอปู่ ขออันผู้ใหญ่บ้านได้ผู้ใหญ่บ้าน บัดนี้ก็เลยสิฉลองบ่พ่อ
เขาวางซั่นล่ะเขา
ฉลองเอาหยังมางานอันปู่พ่อ
ว่า ยินแต่เขามาบอกไม่ควรว่าที่เอามารับสิ่งว่าซั่น
โอ้ พ่อใหญ่
ให้ปูมันม่วนแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นให้โชค
<laughs> กวนเพิ่นก็สิ กวนจำคือมักม่วนแท้งวดนี้
จักปีกับปู เพิ่นให้พ่อ
วันปีแรกก็มารับสิ่งมาลงปีกายนี่เอาวงดนตรี
ครับ ครับ
ค่ะ
ปีนี้เขาก็ว่าที่มารับสิ่ง ปี
ถ้าจำมาผิดปีแรกนะครับเนาะผู้ใดอยากปลดหนี้ธกสให้ซื้อตัวใดก็พอ
อืม
จำได้บ่
6 6
85คือ58
6 9 0
ปีกายได้ครับ90
ไว้
ปีก่อนไหมครับ
ปีก่อนนั้น85เนาะ
ครับ ติดประกาศใส่ใหม่นะครับ
8 ปีแรกกัน85
ปีแรก 85ปีสองอิหยังพ่อ
ครับ
90
ครับ
90ปีนี้เด้บาดนี้
ปีนี้คิดว่านี่สิว่าอันนั้นแต่ว่าเขาเจ้าไปจุดก่อนนั่นขึ้นมาแล้วแต่ว่า มือเลี้ยงปัวยังสิจุดไหม
ค่ะ
ซุ่มเขาเจ้าบ้าในสวทครับนั่น
ขอปู ครับ
มันขึ้นมาเมื่อเช้านี่ได้141
ครับ
141
วันจะตรงกันบ่เนาะพ่อเนาะ
มันติดตรงว่ามือเลี้ยงปูเฮา
ครับ
คือได้สามตัวได้141เนาะเป็นรัฐบาลมันบ่พ่อ
มันรัฐบาลนั่นแหละเขาขอไว้ถึง
รัฐบาล
เบอร์เขาว่ากันเขาเลขที่ขึ้นเลขหนึ่งว่าคือเลขสอง
ค่ะ
มันเลยขึ้นเลขหนึ่งเขาว่าได้แล้ว
ครับ <laughs> มันใจปูเลยเนาะครับเนาะขอกับปูนี่
ค่ะ
ขอปู
ผู้คนก็ ขออีหยังก็ได้อันนั้นเนาะพ่อเนาะ
ลังผู้ใหญ่บ้านก็เขาขอให้ผู้ใหญ่ ไปเว้าให้นี่ละก็ได้ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ อืม
ลูกหลานแล้ว ผู้ใหญ่กวนมันเว้าบ่ก็เลยมาเอิ้นไป
ค่ะ
ก็ว่าให้เขาได้เบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์หนึ่งแล้วว่าหั่น
ครับ แต่ก็รอติดตามนี้เนาะพอเนาะ ในวันพุธที่14นะครับ
วันพุธวันที่14 จังว่าเขา เมื่อวานนี้เลี้ยงอยู่กลางบ้าน ก็เลย
อีหยังก็เลี้ยงอยู่กลางบ้าน
เออ
เมื่อใดเลี้ยงกลางบ้านพ่อ
เมื่อวานนี่นะ เจ้าตักบาตรเนี่ย ประตูประท้ายอ้อมจบเจดีย์แล้วก็ได้เลี้ยงปู่กลางบ้านบัดนี้สิเลี้ยงดอนปู่ใหญ่เฮาบัดนี้
ค่ะ 141บ่พ่อ
141
เพิ่นจุดขอก่อนเนาะครับเนาะ
เออเขาเจ้าจุดขอกวนซุ่มสวลงสวทว่า
ครับ
วันนี้พ่อฝันบ่จ้ะ
ฝันดีอยู่เนี่ยแต่ว่าบ่ทันได้ว่าให้อย่าให้เรียกหรอกแต่ว่าให้เลี้ยงปู่นะ
พ่อ
เพราะว่า
ฝัน
คล้ายๆ
เรา
ดี
ปู่มา
ความฝันให้ฟังก่อนเนี่ยมันเด็กจะตรงกับปู่อะพ่อ
เออฝันคล้ายๆว่าฝันปู่เขามาหาอยู่
ครับ ครับ
ว่าให้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้กับ ซุมเขามา ไปให้ กล่าวสอถอสอท่อเขานี่น่ะเข้ากันอยู่
ครับ
พ่อนี่ฝัน พ่อฝันว่าจังไหนจ้ะ
ฝันว่าเขาอั่น มาบอกพ่อใหญ่ไปเว้าให้แหน่ให้มันเข้าแหน่ ไปจกเบอร์มือจกเบอร์นั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ ได้เบอร์อะไรพ่อ
มานี่ก็เลยว่าให้อาวุโสจกก่อนเขาเจ้าเขียนเบอร์ลงใส่นั่น
ครับ
ให้เกียรติผู้เฒ่าว่าท่าน ผู้เฒ่าบัดจกว่าท่านได้เปิด
ค่ะ
กำไว้บัดมือ ถึงเด็กน้อยมื้อนี้เขาบ่ได้เบอร์หนึ่งว่าเขาจะว่าอ้าวดวงดีอยู่ได้เบอร์หนึ่งว่าซั่น
ครับ ครับอืม
งวดนี้สิมาตัวหนึ่งบ่พ่อเลขหนึ่งบ่
เออเออเลขหนึ่ง
เขาขอให้เลขหนึ่งมาแมันบ่
เลขหนึ่ง
เป็นรัฐบาลไทยนี่นะ
เลขรัฐบาลนี่นะ
โอ้จกได้เลขหนึ่งก็เลยว่าขอให้หนึ่งนี่มา
พ่อไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ดอนปู่ตาได้เกินๆกับปู่ไว้บ่งวดนี้
งวดนี้นะเกินไปอยู่
<laughs> บอกปู่ว่าจั่งใดครับ
มาเช้านี่ก็เลยว่าปู่ให้เขาเด้อรางวัลที่หนึ่งงวด ที่เลี้ยงปู่นี่ล่ะ
ครับวันที่ 16นี่เนาะครับเนาะ
ไปต่อน้ำไปเฮ็ดเสาไฟไว้ ก็เลยว่า กันเขาติ เพราะว่าเขาที่ไปมุ่งต่อเอาไว้อีกมุ่งโดมออกอีก
ครับศาลาเพิ่นเนาะครับเนาะ
เออ
ให้มันกว้างขึ้น
ให้มันกว้างใหญ่ขึ้น
แต่ว่าเขาก็ขอไว้อยู่ดอกว่าให้โตได้มากก็
เออเขาว่าที่ เขาไปจุดแล้วนะมันได้141เท่า
ครับ
141เขาก็บ่ว่าบ่พอให้ออกตัวนี้เด้อบ่
เขาก็บอกว่าละเขาก็ว่าให้ได้ละ ที่หนึ่งหมู่มื้อนี้
ครับ <laughs> ไปขอเรื่อง
<laughs>
ขอ
งานเนาะครับนี่เนาะ
เลี้ยงงาน
ขอเรื่องโชคลาภพร้อม
ขอให้ได้ที่ดึง มื้อนี้เนาะพ่อเนาะมื้อเลือกตั้งเนาะ
มื้อเลือกตั้งเขาเจ้า
ขอพรกับปู่ดอนปู่ตานะคะ พี่น้อง
ที่แน่ๆก็คือปู่ให้มา2 ปีซ้อนที่มาตาม ปีแรก8558ปีที่สอง990เนาะพ่อ
690
โอ้ย690ก็มีคนโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพ่อปีที่ผ่านมานะครับ
ซุ่มเขาเจ้าเฮ็ดบ้านแล้วเขาเจ้าว่าสิมีมาให้ฉลองให้ปู่
ครับ
ค่ะ
เขาเจ้าไปบอกปู่นี่กวนไว้ว่าซั่น
อืม
เลยให้เด็กน้อยเอารถไปเจ็ดนั่นแหละ
เตรียมสถานที่เรียบร้อย
เออเรียบร้อยไปแล้ว
อ่ะผู้อยากได้ผู้ใดอยากเดินทางมาเอาโชคเอาลาภกับดอนปูตาเดินทางมาได้ในวันที่14เนาะพ่อเนาะ
แม่น
14 พฤษภาคมนี้นะครับได้ไกลๆนะครับอีก2
เออ
มื้อ 3 มื้อนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปู่เป็นให้โชคให้ลาภมา2 ปีซ้อน ปีนี้จะเป็นปีที่3สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ที่เพิ่นไปขอ เพราะว่าเพิ่นได้ลงนายกนะพ่อเนาะ
แม่น
อ่ะเพิ่นว่าเพิ่นจุดได้ตัวนี้141นะครับ ขอรัฐบาลไทยนะครับ
ขอรัฐบาลนี่ละเพิ่นว่าคันเขาเลขหนึ่งให้มันได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
เพิ่นว่าจะได้ก็พ่อ
เพิ่นว่าคันขอให้ได้เขาเลขหนึ่ง
ครับ
เขาเจ้ามันมีแต่เบอร์หนึ่ง
ครับ
เขาเจ้าเลยจุดธูปตัวนี้ไว้
อืมขอก็คือขอตัวนี้
เออก็เลยเขาเท่าดิ
ครับ
ค่ะ
ที่เขา141ก็เจ้าเฮอยู่แหละ
อ่ะก็รอลุ้นนะครับว่ามันจะตรงกันบอในวันที่14นะครับนะ
เอาขอปูเพิ่นว่าขอปูนี่คันเขาเขาเจ้าก็สิฉลองอย่างไงล่ะวันที่14นี่
14 ครับ
ตัวเลขนำโชคบ่พ่อ
เออเลขน้ำโศกเขาเจ้า
ครับ
ค่ะ
อันมันเขาซุ่มสอท่อนายก
ครับก็จะฉลองไงเลยอีก2-3มื้อเนาะพอเนาะ
แม่น
เอาผู้ใดอยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภนะครับ เดินทางมาได้นะครับ เพิ่นอยู่ไสมองได้ก็พอดอนปู่ตาเฮานี่
ดอนปู่ตา
บ้านหยังเพิ่นสังกัดบ้านหยัง
บ้านโป่งเสียกโน่นไทยโน่นทนทอง
ครับ
ค่ายทอง
ครับสามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้านนี่
ครับ เป็นจุดศูนย์รวมของจิตใจสามหมู่บ้านนะครับอยู่นี้เนาะ
สามหมู่บ้านนี่
พ่อเล่าความฝันย้ำให้ฟังใหม่นะจ๊ะ
เอาฝันว่าปู่มาหาอยู่แต่ว่าเขาบ่ทันได้ให้เลขแต่ว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวเมืองเลี้ยงปู่
ครับ ครับเพิ่นก็เลยว่าจะหายอยู่
ให้เลข
อ่า
ครับ
แต่ว่าเด็กน้อยเลยไปขอมาเช้านี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลย141
เลขตัวนี้
ครับ
141
141เด้อพี่น้องเด้อ
ก็เป็นตัวเลขนะครับ ที่เป็นไปขอที่ดอนปู่ตานะครับ ก็รอลุ้นด้วยครับเดินในวันที่ 14 นะครับ 14 พฤษภาคม 2568 นะครับ เรียกดอนปูตานะครับที่แอดมินแต่มาตามนะครับ โชคดีมาแล้ว 2 ปีซ้อนนะครับ ปีแรกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 8558 ประกาศไซไหมนะครับ ผู้ใดอยากปลดหนี้ธกสให้ซื้อเอาเลยเพิ่นบอกนะครับ 8558 ก็เข้าตรงๆนะครับ ปีที่2นะครับ มันออก 690 นะครับ ผลรางวัลก็ออก 90 นะครับ มีบางท่านนะครับเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ก็โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ เดี๋ยวผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับเพิ่นจะมาฉลองในวันที่ 14 นะครับจ้างหมอลำมาฉลองให้ทางปูนะครับกลับมารอติดตามนำกันด้วยครับและสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตัวเลขที่ดอนปูตา บ้านโป่งเชือกนะครับ บ้านโนนสองทองนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับและสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อวันทาดอนปูตานะครับ ขอโชคโชคมันหมานๆสวัสดีครับ